สวัสดีครับ
เอ็นพลาสติก
สวัสดีครับ FC ก่อน
สวัสดีครับ FC สวัสดี
ยกมือไหว้ดีๆลูก สวัสดี
ครับ FC สวัสดีครับทุกคน
ยินดีต้อนรับไหม
ยินดีต้อนรับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ที่จะมีสวยด้วย มาอ่าน
คิดถึงทุกคน
ใช่ครับ
มีแนวมากินอ่างแล้ว ขันมายามนี่เนาะ แดดฮ้อนๆจักหน่อย
สีแดง
ยังว่าเอ้ยก็ของแซ่บแล้วครับ เมี่ยง เมี่ยง
สีน้ำเงิน
เมี่ยงตำตะไคร้ครับ กินกับบักถั่วแห่
สีดำ สีเขียว สีส้ม สีน้ำพู
เก่งมาก
อ๋อ อ๋อ เนี่ย
เมี่ยงข่า เมี่ยงตะไคร้
อ๋อ
หมากถั่วแห่
นี่ พ่อจ๋า
สวัสดีค่ะ กินน้ำแดง
เนี่ย
ว่าเลย
รอดรถตำ
ว้าย เอารถตำ
เอาซ่องแต่นี่ก็ได้ตัว น้ำต้องซ่องเลย มาขี้ไล่เนาะ
เอา ขี้ไล่เพิ่นก็สิทนเบิ่งเขาดอก
ยังมากินนำกัน ชม อ้าว อย่าลืมซอยบ้านเขาเลย กินทุ่งนาแห้งแซ่บเนาะ กินในหลังคาบ้านแห้งแซ่บ
ไปพานขึ้นไปกิน
โอ้โห เก่งจังเลย อะไรเนี่ย สตรอเบอรี่เหรอ เสื้อในถอดออกได้แล้วมั้ง ข้างนอกนะถอดออกมั้ย ฮะ หัว
กระดาษสอง
เขียน เขียน
มันตอนปลาร้า อันนี้มันตอนมะขาม นี่ตอนปลาร้า อืม
แซ่บหลายครับ กินเมี่ยงกินเมี่ยงมื้อนี้ ตำใส่มดแดงก็แซ่บ มดแดงส้ม
ไม่ต้องตำใส่เอามาโรยใส่เลยบ่ได้บ่ ให้หน้างามๆบ่ เออท่านตัว ให้หน้าขี้ไรเฮ็ดจั่งใด เก่งอะความสามารถสูง มันกินได้ปะ
ได้
กินก่อนเบิ่งเด้อ
มื้อนี้ก็กินได้
กินให้เบิ่งแหน่
ตำข่า ตำลำข่า เกี่ยวเข้าไป พักอยู่ฮ่ม เมื่อยหลาย เซาฮ่ม กินตำลำข่าบัดนี้
อ่อนๆ หั่นล่ะ
เก็บบักถั่วแห่มา
นี่เขาฮ้องหยัง
ถั่วแห่
มันแปบ มันแปบ บ้านเปิ้นฮ้องแปบ
อีกแบบก็อีกแบบหนึ่ง
แต่กะ มันถั่วแห่กะ ฮ้องจื้อหยังก็ลืม
กินยังแซ่บ
รถเทค
รถไฟเหรอครับ
มันคือรถเทค มันคือรถเทคครับแม่
ครับ
เก่งมากครับ
มาทำรถน้ำมันก่อน
มาเกิดแต่พร้อมกกโพด เดี๋ยวไปเอาของแซ่บมาสู่กินอีกก่อน
คุณเจ๊ครับเสร็จแล้ว
โอเคครับ สุดยอดเลยครับ โอ้โห นี่มีมะม่วงกับอะไรฟักทอง สุดยอดเลย มี
ดาวด้วย มันทำรถเทค
อืม แซ่บ มันกินค่ะ ค่ะ ค่ะ อืม เผ็ด
คุณเจ๊ครับเสร็จแล้ว
สุดยอดครับ
เอาไปเก็บกระดาษ
วาดต้นไม้ได้สิลูกวาดต้นไม้
ต้นไม้
แม่สอนวาดต้นไม้ ต้นไม้ทำแบบนี้นะ เดี๋ยว ต้นมันสีเขียว
ต้นไม้สีเขียว
ใช่ครับ อันนี้คือต้นไม้ สีดำก่อนก็ได้
นี่ต้นไม้อ่ะ
สีนี้ก่อน นี่ต้นไม้ครับ
ในภาพต้นไม้ ที่มาภาพต้นไม้นะ สีเขียว
เฮงวาดบ้านเหรอ
ไม่วาดต้นไม้
ไม่ทำทีละต้นสิลูก ต้นไม้เดี๋ยว
ตัดหนังก่อน หนู
หนู ตัดเป็นตอนเป็นตอนนี้เลย
อุ้ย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 
ต้นไม้ทำแบบนี้ลูกมันไม่สอน อันนี้นะ มาดูนะครับ นี่ นี่นะ
ต้นไม้ สีเขียวเหรอ
ข้างล่างจะเป็นอย่างนี้ นี่คือรากมัน รากต้นไม้ แม่กินดีกว่า แม่จะสอน กำลังแซ่บ อยู่ตู้เย็นหรือเปล่า
นี่วาดต้นไม้แล้วครับ
เดี๋ยวแม่ทำให้ดูนะ ช่วย
มาแล้ว มาแล้วครับ ตำบักหุ่ง อันนี้ก็สูตร ฟ้าวตำฟ้าวล้างครก คันขืนจ่งไว้เข้าไปครกแตกหมด อย่าให้มันติดครก เราสิทุบเลีย
แม่แล้วบ่ล้างเขาจุ่ม <laughs> เกือบว่า ถึงยอดเลย
มันนี่มันสีดำไม่ใช่
เอาสีเขียว
ใบไม้เอาสีเขียว
มันรถเทค
รถเทคอีกแล้ว
เผ็ด ใส่มือแซ่บกว่า เกิดมาบ่เคยกินตำมะเต็ดเมื่อตัวกินเดี๋ยววันหน้าเป็นในตำมะเต็ดใส่ ถั่วดินให้ตัวกินนะ
มีใบกระเทียมนี่ยังคักนะสูตรร้อยเอ็ดคักเด้
ตัวบ่ใส่ฮากอ่ะ
ใส่ตัว
มันจางมันเดี๋ยว ปากเพิ่นสงสัยเฮากินนี่หนักแล้วมันก็เลยจางเนาะ
เมื่อ ลืมใส่แล้ว
ฮะ
อ้าว
นั่นแหละเนาะ
อะไร
ว้า
ก็มันจางแต่เด้อ
เป็นตัว
นี่รถจ่ายน้ำอยู่นี่ครับ โอ้ครับดูรถจ่ายน้ำ
ครับ
เสร็จแล้วครับคุณเบิร์ต
เหมือนรถไฟเลยลูก
นี่รถจ่ายน้
ขับขับใหญ่
โอ้เก่งมากเก่งมาก
นี่มีเหมือนกัน
ำนี่รถจ่ายน้ำ
อืม โอ้ยอยากให้พี่น้องมากินนำกันเด้เนาะ
นี่ดำ
ตำบักหุ่งเฮิม ไปแดกนง
เผ็ดเผ็ด
ผักอยู่หลังบ้านมื้อนี้ไปเก็บซ้ำ ถือจานก็ไปนั่งกินอยู่นั้น
มันขึ้นมางามแกเราบ่กล้าไปกิน แต่ปุ๋ยมันแห้งงามแก
โอ้ย
ไปเนี่ยเพชรกะ
หืม
เขายังตัวเพชรไปจ้างเลยกะ มะขามเนี่ย
คือตัวคือเชียวนะ
คำว่าตัวเนี่ย ตั้งปุ่นภาษาเหนือคำว่าตัวเนี่ยมันเหมือน ถ้าภาษาตั้งปีเขาว่าปี้ตั้งปุ่น
บ่
ตัวเนี่ยคือว่าเขาให้เกียรติเขาฮักที่สุดเข้าใจป่ะ
ตัวนี่นะ
แม่น
แล้วแถวบ้านก็เห็นข่อยเป็นตัว คาบหนูไม่กินซ้ำเด้
คือกรรมมารยาทตั้งเปิ้น
เอาไปได้ บาทก่อน จ้ำปลาแดก
อืม
อืม
มื้อนี้อ่อมหนูป่นปู มื้อแลง
เซกันโด โอ้น่ะ
ซื่นได้บัดมันหันอยากนอนคัก
อืมล้ำแต่ คนไม่ดังกินห้า คนบ่มีเนี่ยคนจะกินนัก อืม ตอนห้าล้ำ ล้ำก็
ล้ำ เขาก็ลงจากห่านมาว่าหั่นเนาะ
โอ้ คนโอ้ยเดี๋ยว คำว่าล้ำก็แล้วมันบ่ใจไปฟ้อนนะ
ไก่ นานา โอ้ยหิวน้ำ
แฮงต้องกินน้ำเย็นลูกกินน้ำตัวนี้ลูก
กินเช้าเย็นเนาะ
อืม
กินหน่อยๆเด้อลูกเด้อ พอละ
อืม
หวาน
ออกมาแต่ที่แรก
พี่จะอยู่กับพ่อแล้ว แม่อยู่กับพี่ดาว
เหลือแต่หัว
พี่ดาว
พี่ดาวกำลัง จัดการอ้อมหนู
จากกำป้องหมู
อ้อมหนู
ล้างผักชีไว้นะดาว ผักชีกับต้นหอมน่ะ
จัดการเชือดมาแล้ว ขาหั่นศพมาแล้วว่าหั่น
อืม ต้นไม้สวยมากเลยโอ้โหสุดยอดเลย
เป็นหวัด
วาดสีเขียวสิลูก วาดสีเขียว อืม อืม วาดสีเขียวครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลเดบัสเกล
ได้ภาษาอังกฤษน้ำลูกหลายเติบอยู่ สีแดงว่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษ หืม
ง่วงไปนอนนะลูกนะ
<laughs>
เอ้ย
ดูนก อันนี้นกอ่ะ ป้านกเลยตัวใหญ่จังวะ
เนี่ย
นก
นี่ตัวน้อยมันเล่น
ขนก็บ่มีเนี่ยคอก็ยาวแหม
นกกินผงชูรสนะ <laughs> ยังเจียว <laughs> ยังเจียว
มีหยังเสียวเอ้ยกินซะ นกห่าตัวนั้น <laughs> มันถือมันเหมือนไฟเผาเนาะ คน คนคอก็ขาดบ่มี บางหม่องก็มีบางหม่องก็บ่มี มันแห้งหน้าหนาวมันจะมีขนครบ
น้องไหว
เอาเจ้าก็เบิ่งด้วยเลย เนาะแหงเนาะ คิดว่ามันน่าจะ ร่วงหรือว่ามันอาจจะมันเป็นนกพันธุ์นี้มัน <laughs> ขนมันบ่ครบอะ
นกพันธุ์ปักกิ่ง
ลุงเฮงจะเบิ่งจนตาค้างพุ่นน่ะนกตัวนั้น เอาผมก็เสียงเรียบแล้วแม่
หมานะ
บางคนหัวนะ
ฉีกปลาแดก
ผมหานกหาอย่าง มันขนมันเป็นหมองเป็นหมองที่ไว้ คอก็ยาว โอ้เฮงเบิ่งจนตาค้างแม่นกตัวนี้แหม เขาบอกว่าผู้เฒ่าบอกว่าถ้าอยากได้น่ะอยากได้แล้วให้กัดมือมันตกมันบ่เจ้ากัดมือเบิ่งดูพ่อ
ไม่ได้แล้ว
มันตกบ่
กัดดูจง
<laughs> อยากได้นกแล้วกัดมือสิในเพิ่นว่า โอ้ย ปลาแดกก็เหลือแต่ก้าง เห็นแล้ว ปลาตาย นี่บอกปลาตาย ปลาเน่า
อืม
ไม่ว่า
อิหยัง
ขอโทษนะ ลูกชายบอกว่า แม่แม่ปลาตายฉัน เหลียวเบิ่ง ตายเพราะใส่เอา
โอ้ตำบักหุ่งออกดังนะแม่เนาะ
ลูกชายเพิ่นพากเด้แม่แม่ปลาตายแต่ตายบ่ใส่ออกมาเน่ามันจะ โอ้ยเผ็ด หัวก็แตก
มา อืม
ใส่ออกมาแล้ว เผ็ด เอ๊ะ เอ๊ะเวลาเขากินเห็นสิวะ สินะก่อนโมโหคืออย่าง ไม่เผ็ด
บ่เผ็ดก็บ่แซ่บ
มันกินได้ไหเผ็ดฮะ ฉีกแดงใส่หลักนี่ก่อน ปลาตายก็ตายแล้ว
แม่
ตายเป็นโรค
เสหน่อย
ครับแป๊บนึงแป๊บนึง นี่ลูกชายบอกปลาตายหลักใส่พร้อมเลย หัวแตกหัวแบนอยู่
เฮงๆครับ
สุดยอด
เฮงๆครับ
อืม หูแล้วไปนี่ได้ปะ พอละเผ็ด บ่ไหวบ่ไหวเผ็ดเนี่ย เพลง เอาเพลงมาร้อง โอ้มึงได้ยัง อายเขา
ใส่หน่อย ใส่หน่อย ใส่ ใส่หน่อย
อะไรครับ ใส่นี่เหรอ
แรง สงสัย
ให้แม่รูดให้ แม่รูดซิป ใส่ให้หน่อย
แป๊บนึง เอาใส่ให้หน่อยเอาอะไรใส่ เอาอะไรใส่ลูก ใส่นี่เหรอมานี่มาเนี่ยใส่ตรงนี้มา มานี่แม่ใส่ให้
ไม่ อย่าไปใส่
โอ้ยแซ่บครับเด้อพี่น้อง
มีกินไข่ดาว
เดี๋ยวไข่ดาวเดี๋ยวแม่ทำให้
ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่เจียวอันไหนเหมือนกัน
ไข่ดาว
ไข่ดาวไข่ดาวอยู่ห้องเลย
ไม่ใช่ไข่ดาวตู้เย็น
อืม
ไข่ดาวอยู่ตู้เย็น
กระทะอยู่ไหนครับ กระทะอยู่ไหน นู่นพี่ดาดังแล้วเนี่ย ไข่ดาวสองอันนะหนึ่งอันลูก
โอ้ คักเด้อพี่น้องเด้อ แกนเอาไว้จะกินอีก หมดเท่านั้น ความแซ่บ ไม่เล่น ไม่เล่นครับYeah.